สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับไหมขัดฟันนะครับของ oral B นะครับก็ตัวนี้ครับก็เขียนด้วยนะครับว่าคำเตือนนะครับเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบปีนะครับก็ควรใช้ในการดูแลของแพทย์นะครับดังนั้นคุณน้องคุณหนูจะใช้นะครับก็ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะครับอ่ะเพียงให้ดูนะครับนี่มันเป็นอย่างนี้จ้าซึ่งเฮ้ยใช้แล้วค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยนี่จ้าให้ดูเห็นไหม ตัวนี้นะครับเนี่ย มันมีความเป็นเอ็นนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเหนียวแล้วก็อันเล็กนะครับแต่นะครับพูดตรงนะข้อเสียมันมีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดของทั่วๆไปอ่ะส่วนมากมันมักจะเป็นผ้าหรืออะไรอย่างงี้ครับคือข้อดีข้อเสียต่างกันนะอันนี้ก็มีความใช้ไปสักพักใช้เนี่ยมันอาจจะยืดหยุ่นได้แต่อันเนี้ยพอเป็นเอ็นปุ๊บเนี่ยมันไม่หย่อนนะครับแต่ว่ามันก็จะแล้ว บางทีอ่ะมันอาจจะแข็งและตึงเกินไปนะครับแต่ว่าข้อดีคืออะไรเห็นไหมครับหนึ่งไม่หย่อนสองนะครับ ไอ้ซอกนี่พอเป็นเอ็นเนี่ย เส้นเล็กๆเนี่ยตามซอกบางอันของเรานะครับมันเล็กเนี่ยมันเข้าไปได้แต่นะครับ บางทีอ่ะมันก็อาจจะรู้สึกคมเกินไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดใช้เป็นผ้าอย่างเงี้ยนะครับเป็นด้ายอย่างเงี้ยมันก็จะเรียกว่าแล้ว ไม่คมเกินไปนะครับแต่บางทีใช้ไปสักพักเนี่ยด้านนี้เยอะพอไม่ถึงด้านด้านนี้ไงมันหย่อนเลยนะครับก็ข้อดีข้อเสียกันคนละอย่างนะครับก็โอเคใช้ได้ใช้ได้นะครับกับตัวนี้นะครับผมโอเคครับแล้วจบการดูคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ